ไปพูดคุยกับพี่ทรงกลดวงชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พี่ทรงกลดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกคุณออส
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้บวกเบาๆ บวกลบเล็กน้อย พี่ทรงกลดมองภาพตลาดยังไงครับ
ผมว่าก็ยังมองโทนบวกต่อเนื่องนะครับ
อืม
แต่ที่ผมบอกมาแต่ต้นละว่าตอนเป็นขาขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นแบบซิกแซกขึ้น
อ่า
sideway up ก็ยังมอง
ครับ
sideway up เหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าวันนี้มันอาจจะซบลงไปนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับทุกคนรอประชุมครม.วันนี้ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
อืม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 
อืมครับ
ว่าจะมีการเคาะอะไรหรือเปล่าซึ่งก็จริงๆก็ไม่เหนือความคาดหมายนะ
อืม ก็ตามคาด
ว่าจะเป็นการแจกเงินก็เอาตามคาดอ่ะมันตามคาดมันก็เลยไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านั้น
อืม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 
อืม
แล้วก็ประกอบกับในต่างประเทศเองทุกคนก็จะไปรอเฟดวันที่ 8
ครับ ครับ เออ
คืน18เนาะ
น่าจะเป็นอีกช็อตหนึ่งถูกไหมพี่
ใช่ก็อีกช็อตหนึ่งมันก็เลยทำให้ทุกคนอาจจะชะลอการลงทุนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อื
รอดูสถานการณ์อะไรเงี้ยก็เลยทำให้
ม
ตลาดก็จะ เงียบเหงาไปหน่อยวันนี้
ครับ ครับ ประเด็นหนึ่งวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของมติครม.เรื่องของการแจกเงินสดวันนี้น่าจะชัดเจนแล้วแหละว่าเป็นการ จ่ายเงินสด ภายเข้าบัญชีกับบรรดาผู้กลุ่มเปราะบางผู้พิการผ่านตัวพร้อมเพย์ที่มีการผูกกับเลขที่บัตรประชาชนเอาไว้เนี่ยแต่ดูเหมือนว่าวันนี้ครับหุ้นในกลุ่มอย่างเช่นสินค้าโภคภัณฑ์อย่าง CPO เองเขาก็ปรับตัวลงนั่นคือมันคือ sell on fact แล้วหรือเปล่าครับพี่หรือว่ายังไงฮะ
ก็ไม่ถึงขนาดว่า sell on fact หรอกนะครับมันก็ มันจะ fact ก็ใช่ครับแต่ถามว่ามันเก็งมาก่อนหน้านี้มันก็ใช่อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าผมไม่ได้มองเป็นภาพของ
อืม
sell on fact นะ
อืม
ผมมองว่าลงมาก็เป็นโอกาสในการซื้อรอบใหม่สำหรับคนที่ขายก็ได้กำไรก็
อ่า
enjoy ไปแต่คนใหม่ที่ยังไม่ได้ซื้อเขาซื้อราคาที่ถูกลง
ครับ ครับ
ก็ยังดีกว่าไปซื้อยอดตลอดเวลา
อืม ครับเพื่อรอเงินที่จะมาจ่ายกันช่วงปลายเดือนนี้ถูกไหมพี่
แน่นอนวายุภักษ์ขาย ตอนนี้แล้ว16 17ไปก็20นะ
อืม
ก็ไปรอเดือนหน้าก็จะมี โฟลใหม่เข้ามาอีก
ครับ ครับ
คือตอนนี้ตลาดหุ้นไทยกำลังเจอ3โฟลหลัก โฟลนี่หมายถึงว่าโฟลของเงินที่จะเข้ามานะครับ
อืม
อืมครับ
อันหนึ่งก็คือเข้ามาจาก วายุภักษ์
ครับ
โฟลเข้าเงินตลาดหุ้น
อืม
อืม
โฟลเข้าเศรษฐกิจก็คือเงิน 140,000 ล้าน
อ่าใช่
แล้วก็อีกโฟลหนึ่งก็คือโฟลเงินลงทุนจากต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งมันจะมาทั้งในแง่ของ FDI ก็คือการลงทุนโดยตรงกับ การลงทุนในตลาดหุ้นไทย
อืม
เราจะเห็นว่าฝรั่งมีการซื้อต่อเนื่องและมีการซื้อกลับด้วย
ครับ
แล้วก็ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเรายังไม่ลดดอกเบี้ยส่วนต่างดอกเบี้ยที่แคบลงก็จะนำไปสู่การ ไหลเวียนของเงินจากต่างประเทศเข้าตลาดหุ้นไทยได้เหมือนกัน
อื
ก็เป็น3โฟหลักๆที่น่าจะเห็นความต่อเนื่อง
ม
ครับ
อืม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 
อ๋อคือถ้าสามเม็ดเงินสามโฟนี้เข้ามาพร้อมกันต่อเนื่องจริงๆเราจะได้เห็นภาพคือ SET แล้วก็หุ้นขนาดใหญ่อย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะไปได้ใช่ไหมครับพี่ทรงกฎครับ
เอาแน่นอนผมบอกแล้วว่าตลาดหุ้นไซด์เวย์อัพ
ครับ
อืมครับ
ก็3โฟนี้จะเป็นตัวช่วยดันทั้งเศรษฐกิจ
อืม
ใช่ไหมทั้งตลาดหุ้นมี
ครับ
ครับ
กองทุนพยุงหุ้นอ่ะ แล้วก็มีโฟที่เสริมมาจากต่างประเทศ
อืม
อ่าอ่าอ่า
เรื่องของการลงทุนเรื่องของ ส่วนต่างดอกเบี้ย
ครับ
ค่าเงินบาทที่มันแข็งค่า
ครับ
นะครับ
แสดงว่าโฟลสามที่เห็นก่อนหน้าที่ต่างชาติซื้อเข้ามาอาจจะยังไม่ใช่เม็ดเงินจริงๆ ถูกไหมครับ
ก็เป็นเงินจริงครับเป็นเงินจริงที่เข้ามาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเพิ่ง
อ่า
อ๋อ
ทยอยซื้อเองขายมันตั้ง300,000 ล้าน
อ่า
อื มครับ
ก็ยังมีอีกมหาศาลเลยถ้าได้อะ ประยุพัก 150,000อะไรอ่ะ
ครับ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกกองทุนอะไรนะไม่ใช่กองทุนเขาเรียกอะไรนะเม็ดเงินอะไรนะเงินให้กลุ่มเปราะบาง140,000
อ่ากลุ่มดิจิตอลวอลเล็ต
ตัว
ไม่ใช่ดิจิตอลเลยเขาเรียกไปเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
อืม
เขาเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้
ครับ
แล้วอีก100,000 ล้านใช่ไหมถ้าเกิดฝรั่งซื้อกลับมาสัก100,000กลายเป็นเท่าไหร่ละ
ใช่
บวกให้ผมหน่อยบวกให้ผมหน่อย
ก็
แสนสาม
เอาเร็วเข้า
แสนสี่140,000บวกกับ 150,000เป็น300,000เอา 290,000
แสน สามแสน 290,000 290,000
295,000แล้วก็มีต่างชาติอีก
เอาแค่2โฟแรกก็ 290,000แล้วฝรั่งขายเรามาเท่าไหร่นะ300,000ใช่ไหม
300,000กว่า ครับ 300,000
ก็เกือบเท่าตัวแล้วครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้
SET กลับไปเท่าเดิมมันก็อาจจะเป็นได้นะ
ค่ะ
อันนี้พูดบอกว่าถ้ามันมาจริงๆนะ
อืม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 
อืม
ผมเห็นไหมเห็นภาพไหม
ครับ
ครับ
อืมถ้าอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นพรวดพลาดมาทีเดียวนะคือไม่เข้าใจอย่างนั้นนะครับ
ครับค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ ค่อยๆขึ้นนะฮะ ค่ะ
เนี่ยภาพนี้แหละเป็นภาพที่ทำให้คนทำให้นักลงทุนมั่นใจเวลาซื้อหุ้น
ครับ
อืม
ลงมาก็ซื้อลงมาก็ซื้อแต่ว่าถ้าจะเล่นไล่เล่นรอบก็เหนื่อยหน่อย
อืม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 
คุณต้อง จับยามสามตาให้ดี
อืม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  ถ้าอย่างนี้ครับพี่จังหวะแบบนี้เนี่ยกลุ่มไหนน่าสนใจกับสามโฟลที่พี่พูดมาแล้วมาเก็งเก็บรอกัน
ตอนนี้ต้องบอกว่าหุ้นเกือบทุกตัวเนี่ยถามว่าราคามันถูกแพงคุณตอบได้ยากละ แต่ส่วนใหญ่หุ้นไทยเนี่ยอยู่ในโซนต่ำเอาดีกว่า
อืมอืมอืม
อืมอืม
โซนต่ำทุกตัวเลยคุณไปดูได้เลยว่าหุ้นต่ำกว่าบุ๊กกันเยอะแยะไปหมดเลยในตลาดหุ้นไทย
ครับ
แค่หุ้นต่ำกว่า book ก็แสดงว่า valuation มันไม่ได้แพงถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืมอืม
แค่นี้คุณก็ซื้อหุ้นได้แล้ว
อืม คือพยายามที่จะไปหาหุ้นที่ต่ำกว่า book เล่นใช่ไหมครับตอนนี้
อืมอืม
ก็หุ้นมันอยู่ในโซนต่ำอยู่แล้ว
อ่าฮะ
คือตอนนี้เล่นรอบระยะสั้นล่ะเล่นได้ไปเรื่อยๆไง
อืมครับ
ครับ
คือจิ้มตัวไหนชอบตัวไหนมัน across the board ก็คือมันขึ้นทั้งกระดานนะยกแผงครับ
อืม
อืมอืม
มันก็สลับกลุ่มกันเล่นเห็นไหมเดี๋ยววันนั้นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มาอ่ะกลุ่มไฟแนนซ์มาแบงก์ลงบ้างนี่สลับขึ้น มันก็เหมือนไต่บันไดขึ้นนะเป็น step
อื
rotate
ม
sector
ครับ
เดี๋ยวมันจะ rotate sector ไปอย่างนี้แหละแล้วก็ถ้าเซ็ตขึ้นไประดับเรื่อยๆ PE จะสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อืม
นั่นแหละก็เป็น ผมว่าน่าจะเป็นลักษณะนี้นะ ถ้ามันยังเป็นไปตาม flow ที่ผมบอกแต่ถ้ามันไม่ใช่ flow ไม่มาอย่างคาดเกิดความเสี่ยงอื่นๆอย่างอเมริกา recession หรืออะไรเงี้ยจีนมีปัญหาอะไรเงี้ยสงครามการค้าเกิดอันนี้อาจจะไม่ได้ หุ้นมันอาจจะไม่ได้ไปถึงอย่างที่ผมมองไว้ก็ได้
อืม
อืม
อันนี้ก็คือความเสี่ยงที่ทุกคนต้อง
อืม
มอนิเตอร์ด้วยเหมือนกันไม่ใช่เล่นแบบตะบี้ตะบันนะครับ
อืมอืม
อืมอืม
ถ้าอย่างนี้จังหวะแบบนี้ช่วงนี้เนี่ยกลุ่มไหนที่พี่ทรงกลดมองว่าหรือว่าหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจที่เก็บได้ฮะช่วงเนี้ย
คือช่วงนี้นี่มีธีมเล่นมันก็จะมีธีมน้ำท่วมบ้างใช่ไหม
อ่า
ก็ธีมเรื่องของการลงทุนบ้างเพราะว่างบประมาณมาแล้ว
อืม ครับ
เราจะเห็นภาพของงบประมาณวันนี้จะเห็นหุ้นพวกกลุ่มก่อสร้างขึ้น
อ่าใช่ใช่เอสสเต็กใช่ไหมครับ
อืม
ก็ล้อตามธีมเหมือนกัน แต่ธีมน้ำท่วมผมไม่ค่อยให้น้ำหนักเท่าไหร่แต่ก็พอได้แต่ว่าจริงๆมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับภาพเศรษฐกิจโดยรวมด้วยซ้ำไปเพราะว่าการค้าชายแดนไทยพม่ามันก็เยอะไทยพม่าไทยลาวอะไรมันก็เยอะอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
อืมค่ะ
มันก็กระทบอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมาก
อืม
แต่ความเสียหายนี่ค่อนข้างหนักนะแล้วก็เม็ดเงิน
อืมครับ
ที่จะเยียวยาอีกหลายแสนล้านอ่ะ
อื
อืม
มอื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 ม
งั้นโฮมโปรดูโฮมอย่างนี้ยังเล่นได้ใช่ไหมครับพี่ทรงกลด
สบายเล่นได้หมด
อ๋อ อ๋อครับ โฮมโอดูโฮมโกลบอลนะฮะ
คือข้อดีของพวกนี้คือเขาไม่โดนน้ำท่วมเลย
อ่าฮะ
ฮะ
ครับ
คนที่อยู่ติดเขาอ่ะจะโดนหนัก
อืมอืม
อืม
เพราะน้ำมันมาจากภูเขา
อืม ครับครับ อืม
นาโค้งนาข้าวอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีหุ้นในตลาดอยู่นาข้าว <laughs> ก็ ยัง ลงมาเพื่อซื้อ
ครับ
อืม
อืมโอเค
ครับ
แล้วมีกลุ่มไหนที่ต้องระวังไหมฮะในช่วงนี้
ระวังมันก็ ไม่ค่อยมีนะ ผมว่าตลาดน่าจะเป็นไซด์เวย์อัพอยู่อะก็ยังมองภาพนี้อยู่
อืม
แต่หุ้นที่มันไปเร็วๆแรงๆก็ต้องระวังตรงนี้แล้วกัน เพราะบางทีพื้นฐานมันไม่รองรับได้อะไรเงี้ย
ครับ
อืมค่ะ
มีข่าวร้ายได้มา
อืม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 
อืม แล้วกลุ่มแบงก์นะครับพี่ทรงกฎครับช่วงนี้พักตัวนี่ยังต้องรอจังหวะหรือว่าช่วงนี้เก็บยังเก็บได้อยู่อะครับ
ก็ ลงมาอีกสักหน่อยก็ดีนะผมว่าแบง
อืม ครับ
อืม
ค์รู้สึก perform ดีเกินดีดีดีมากๆ
อืม
ก็เดี๋ยวลดดอกเบี้ยไง
ครับ
ตีมมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
แต่คงลดไล่ไม่เยอะหรอกถ้าจะลดเฟดอาจจะลดมาแล้วก็ยังสูงอยู่ดีไม่ได้ลดแล้วมันทำให้ ลงมาอย่างรวดเร็วไม่ได้น่ากลัว
อืม
อืม
โอเคครับอ่ะสุดท้ายนี้เพิ่งกด
โอเคครับ
มองแผนนักลงทุนที่เราฟังกันอยู่ว่าควรจะยังไงดีครับทยอยซื้อเล่นสั้นหรือสะสมเพื่อเก็ง 1,500ในอนาคตหรือยังไงดีครับ
ก็ผมก็ยังมอง ไซด์เวย์อัพไงลงมาก็ยังซื้อเหมือนเดิม
อื
อืม
มจังหวะยังย่อให้สวน
ย่อก็ซื้อสวนครับ
เออเป็นชาวสวนกันนะ แต่ต้องเลือกหุ้นด้วยไหมครับพี่
เรื่องหุ้นตัวเองชอบได้เพราะคิดว่าโดยภาพรวมมันจะขึ้นโดยขึ้นทั้งกระดาษ
ทั้งหมด อื
เพียงแต่ว่ามันจะมาตอนไหนแค่นั้นเองเราไม่รู้มันจะมาตอนไหน
ม ครับครับ อ่า
เพราะมันจะมีเม็ดเงินเข้ามาในตลาดหุ้นอยู่แล้วแต่ว่าจะซื้อตอนไหนก็ต้องไปดูว่าไอ้เก็งกันว่าวายพักจะซื้อตัวไหนฝรั่งจะซื้อตัวไหนแค่นี้ก็ ผมว่า ก็เหลือเฟือแล้วนะ
อืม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  โอเคฮะวันนี้ขอบคุณพี่สกลมากนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ